ไอ้เวรนี่ ใจเย็นก่อนหมีควาย ถ้ามันตาย จะไม่มีใครผ่าตัดนะ เออ ลืม ทำได้ดีหมีควาย เราจะย้ายโรงพยาบาลกัน แกจะหนีไปไหน เฮ้ย ฉันไม่ทนแล้วนะ หยุดก่อน กล้าดียังไงถึงมาสร้างปัญหาที่นี่ ท่านคณบดีมาแล้ว ท่านคณบดีครับ พวกมันคือพวกอันธพาล เธอโดนยิงโดยไม่ทราบที่มาหลังจากผมเปิดเผยของความผิดของพวกมัน พวกมันก็รุมทำร้ายผม นั่นมันหมออัจฉริยะท่านเสี่ยวนี่ แกเสร็จฉันแล้ว คณบดีมีชื่อเสียงในเจียงเฉิน คำพูดของเขาสามารถฆ่าแกได้โดยทันที ชางไห่ขอยินดีต้อนรับท่านเสี่ยวผู้ยิ่งใหญ่ ฮะ ท่านชางไห่เคารพนอบน้อมมัน นี่กำลังล้อเล่นกับฉันอยู่ใช่ไหม ไอ้สารเลว แกมันไร้จรรยาบรรณแห่งการเป็นแพทย์ แกไม่สมควรเป็นหมอด้วยซ้ำ หลี่ฉิง เธอเป็นคนผ่าตัดเคสครั้งนี้ ค่ะท่าน ตามฉันมา หยุดก่อน ยาขวดนี้สามารถช่วยเธอได้ โปรดช่วยมัน ฉันมีอีกขวด ฉันจะให้คุณก็ได้ ฉันไม่รับสินบน คิดซะว่ามันคือของขวัญก็แล้วกัน โอเค ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นของปลอมหรือเปล่า ลืมไปเถอะ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน ต่อไปผมจะเป็นคนจัดการเรื่องจรรยาบรรณแพทย์ของโรงพยาบาลนี้เอง ท่านเสี่ยวไม่ต้องห่วง คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ ท่านเป็นผู้มีคุณธรรม ผมชางไห่อยากนับถือท่านเป็นอาจารย์ ถ้าได้ยาวิเศษนั่นผมจะนับถือท่านไปตลอดชีวิต ทั้งชีวิตของนายแต่ฉันคิดว่ามันคงไม่กี่วัน ไม่มีทางครับ จากนี้ไปท่านอาจารย์จะเป็นคณบดีกิตติมศักดิ์ของโรงพยาบาลแห่งนี้ เห็นแก่ความกตัญญูของนายฉันจะมอบสิ่งนี้ให้ก็แล้วกัน โอ้ ท่านเสี่ยว ผมไม่เคยเห็นยาวิเศษในตำนานแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต ถึงตายผมก็จะไม่เสียดาย ไปเตรียมห้องที่ดีที่สุดไว้ แน่นอนครับ ผมจะจัดการทันที มันเหมือนกับปาฏิหาริย์ยานั่นช่วยฉันเกือบจะหายดี หมอหลี่เธอเป็นคนทำการรักษาอย่างดีน่ะ เธอต้องไปขอบคุณเขา นี่พี่เกอร์ พี่รู้จักนักฆ่าเมื่อวานหรือเปล่า เมื่อวานเขามาแย่งเหล้าของฉันไป คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ฉันรับรองว่าฉันจะล้างแค้นให้เธอ ไม่ เมื่อวานเขาถามชื่อก่อนที่จะยิง ถ้าเขาจะแก้แค้นเขาไม่จำเป็นต้องถามชื่อก่อนด้วยซ้ำ ใช่ ฉันไม่ได้บอกชื่อของฉันนี่ มันเป็นการจ้างฆ่า ฉันรู้แล้วว่าใครเป็นคนจ้าง อย่าเพิ่งลุกเดินไปไหนอีกเดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปซื้อส้มมาให้ ผู้ป่วยเตียงเลข 801 ลุกขึ้นมาฉีดยาด้วยค่ะ คุณหมอเรียกฉันเหรอ กรุณาให้เกียรติฉันด้วย ไม่งั้นฉันจะเรียกรปภ. คุณหมอ คุณหมอคนสวย คุณยังไม่รู้สินะว่าท่านผู้นี้คือนายน้อยที่สี่ของตระกูลจ้าว มันจึงไร้ประโยชน์ที่เธอจะขอความช่วยเหลือ หลีกไป นายน้อยที่สี่ถือว่าเป็นพรดังนั้นเธออย่าปฏิเสธ ไม่มีทางหลีกไปถ้านายไม่อยากให้ฉันทำมันอีกรอบ ถ้าเธอแทงฉัน ฉันจะฝังครอบครัวของเธอ ถ้าเธอทำให้ตระกูลจ้าวขุ่นเคือง เธอจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในเจียงหนานได้ ทางเลือกที่ดีที่สุดของเธอคือนอนลงบนเตียงแล้วเชื่อฟัง ก็ลองทำดูสิ ฉันจะ เจ้าซิน คำขอของแกดูพิเรนทร์ดีนะ เสี่ยวเก้อ แกทำกับฉันแบบนี้ แกไม่กลัวตระกูลจ้าวหรือไง เขามาทำไม ตระกูลจ้าว ถ้าไม่ใช่เพราะเจี้ยชิน แกคงไม่มายืนพล่ามต่อหน้าฉันหรอก ใครคือเจี้ยชิน แกจะต้องชดใช้ ฉันฆ่าคนขี้ขลาดแบบแกมาหลายคนแล้ว แต่ฉันก็แข็งแกร่งขึ้นอยู่ดี ระวัง เธอออกไปก่อน โอเค เอาแต่ใจชะมัด สุดท้ายก็ต้องเป็นนายน้อยตระกูลจ้าวที่ต้องขอร้องความเมตตา แต่นี่อาจจะเป็นการแสดงก็ได้ ฉันเป็นพี่เขยของแก แกควรที่จะเคารพฉันให้มากกว่านี้ ฉันจะช่วยสั่งสอนแกเอง หยุดเถอะฉันขอร้อง ฉันจะบอกแล้วว่านักฆ่าได้รับการว่าจ้างมาจากลู่ชิง เจ้าชิน ฉันคือพี่เขยของแก ฉันจะปล่อยให้แกมีชีวิตอยู่ แต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย คราวหน้าอย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ทำไงต่อดีครับบอส ปล่อยมันกลับตระกูลจ้าวไป มันเป็นคนของชิงเฉิง มันก็แค่ขยะที่ไม่สามารถแก้ไขได้ มันไม่สมควรได้รับความร่วมมือหรือความเมตตาจากฉัน คุณเสี่ยว ขอบคุณที่ช่วยฉันเอาไว้ คุณจะชวนผมไปดินเนอร์งั้นเหรอ หา ดินเนอร์ พอดีผมไม่ค่อยมีเวลาเอาไว้วันหลังก็แล้วกัน วันหลังงั้นเหรอ พวกนายอยู่ที่นี่ไปก่อน ฉันจะไปกินข้าวเช้า เดี๋ยวฉันกลับมา ครับบอส หยุด คุณขับรถเร็วเกินกำหนด โปรดแสดงใบขับขี่ด้วยค่ะ นี่คุณไม่รู้จักบิลลี่คอนติเนนทัลหรือไง ไม่ว่ามันคืออะไร แต่คุณทำผิดกฎจราจรค่ะ โปรดให้ความร่วมมือ อย่ามายุ่งกับฉัน ในเจียงเฉิงไม่มีใครกล้าตรวจสอบใบขับขี่ของเสียงอี้ผู้นี้ หยุดเดี๋ยวนี้ คุณกำลังฝ่าฝืนกฎนะ เชี่ย